น้องวันนี้ผมจะให้ คลิปที่ดีนะครับ ก็คือทุกบ้านสามารถทำไว้เอง เพราะว่าเป็นพืชที่เรียกว่า คุณต้องมีติดบ้านนะครับ รวมไปถึง ปลูกครั้งเดียวนะครับ ปลูกครั้งเดียวเนี่ยสามารถเก็บกินได้ยาวๆ แล้วก็เรียกว่าถ้าคุณได้เทคนิคนี้ไป คุณไม่ต้องไปซื้อต้นพันธุ์อีกเลยนะครับ หรือไม่ต้องเพาะเมล็ดอีกเลย แค่นั้นนะฮะ อันดับแรกนะครับ เรามาดูพืชแต่ละชนิดนะครับ ในวันนี้ก็จะพามาดูพืชสวยๆนะครับ อันนี้ เป็นกิ่งชำเนาะที่เคยทำเมื่อคลิปก่อนนะครับ ไปหาดูได้ ก็จะเป็นพริกดูผล 1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วก็ 8 ตรงนี้ แล้วก็รวมไปถึงดอกที่จะออกอีกนะ สังเกตไหมว่าออกเยอะขนาดนี้ครับพี่น้องไม่ขาดธาตุอาหารเลยนะครับ 1 คุณต้องปรุงดินให้ดี 2 คุณต้องมีน้ำหมักชีวภาพที่ดีไว้ใช้นะครับ เฉพาะตัวนี้นะที่มันจะยากขึ้นหน่อยพริกนะฮะแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยคุณมีพวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับปรุงดินถูกวิธีเนี่ยหรือแม้กระทั่งรดน้ำเปล่านะครับ น้ำหมักที่มันแบบมีติดบ้านเนี่ยฮอร์โมนไข่อะไรเงี้ยหรือว่า ไม่ให้ก็ยังพอจะได้กินอยู่นะครับ แค่ปรุงดินให้ถูกต้องนะสำหรับพวก อันนี้เป็นกิ่งชำนะจริงๆมีหลายต้นมากนะครับ1 2 3 4 5ปลูกในภาชนะเรียกว่าเล็กๆนิดเดียวนะครับ ก็จะเจริญเติบโตให้เราได้เก็บไปแกงนะฮะอันนี้ใบแมงลัก อันนี้กินขนมจีนอร่อยเหมือนกัน แล้วก็นำไปแกงแบบอ่อมอีสานได้นะครับ ตัวนี้ผัดเผ็ดหอยลายอร่อยมากเลยนะตัวเนี้ย แล้วก็กินกับก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับโหระพาตัวนี้ก็เป็นกิ่งชำเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเพาะเมล็ดก็ได้ ถ้าเรามีความรู้เซตนี้ที่จะให้ไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะให้ไปถึงกับทุกครอบครัวนะครับ ให้เราทำเป็นกิจกรรมยามว่างเล็กๆ แล้วก็สามารถเก็บกินได้กินจริงๆนะฮะ เห็นไหม วิธีทำก็คือเราเด็ดมาแบบนี้ทุกอันเลยนะเนี่ยครับ ใบเนี่ยอย่าเอาไว้เยอะเด็ดยอดก็ได้นะครับ เนี่ยมีประมาณเนี้ยพี่น้อง ประมาณนี้แล้วก็นำมานะครับ เสียบเดี๋ยวจะสอนชุดดินอยู่นะครับ ว่าทำยังไงนะครับปักลงไปแบบนี้ แล้วนี่ทำยังไงรดน้ำเนี่ยมันก็จะได้ต้นใหม่อันนี้พริกนะครับต้นเล็กๆเห็นไหม นี่เลย พอผ่านมาแบบนี้พริกมันก็จะโตขึ้นมาเราดูแลดีๆครับ มันก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ ส่วนตัวนี้เป็นกะเพราก็สามารถทำได้ จริงๆมันทำได้หลายตัวแหละ แต่ว่าผมยกเซตนี้มาให้ดูนะครับ เห็นไหม น่ากินเลยนะครับ เด็ดกินนะฮะถ้าเราเปลี่ยนกระถางเนี่ยมันก็จะทรงพุ่มใหญ่กว่านี้ไปอีกนะครับ หรือถ้าเราไม่อยากให้เขานะครับ ไปไวเนี่ยเราเด็ดดอกทิ้งนะครับ เพราะว่าอะไรธรรมชาติถ้ามีดอกนะครับ มีผลแล้วเป็นพืชอายุสั้นเนี่ยมันก็จะตายนะครับ เนี่ยหรือว่าโทรมนั่นเองเห็นไหม เนี่ยติดไว้เลยนะครับพวกนี้ มาทีนี้วิธีการปรุงดิน ที่ง่ายและดีนะครับ อันดับแรกเลยดินในพื้นที่นะฮะเป็นดินทรายดินเหนียวอะไรก็ได้นะฮะ ปุ๋ยคอกนะฮะตัวนี้ ไม่เปียกไม่เหม็นนะฮะเพราะว่าเราตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ไงมันก็จะเป็นสวยๆแบบนี้ อันที่3นะครับแกลบเผามีใส่ไปหรือใครบ้านใครมีเปลือกไข่บดนะฮะก็มีมันจะช่วยให้แคลเซียมนะครับให้พืชเจริญเติบโตได้ดีรวมทั้งเป็นพงอากาศด้วยนะครับเพราะว่าด้วยตัวเขาเนี่ย รวมถึงถ้ามันบดป่นละเอียดเนี่ยมีสารที่เรียกว่าไล่มดไล่แมลงได้เลยนะครับตัวนี้ก็ช่วยไล่ประมาณนึงนะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบมดไม่ชอบอยู่แล้วกลิ่นของพวกไฟไหม้เนาะ นะฮะหรืออะไรอีกที่ใส่ได้อีกเค้กอ้อยนะฮะขุยมะพร้าวถ้ามีใส่ไป อะไรอีกนะกากกาแฟตัวนี้ก็ดีนะครับจะทำให้พืชทนร้อน หลักๆก็จะมีดินมีปุ๋ยคอกเนี่ยสำคัญมากห้ามขาดส่วนตัวที่เหลือก็คือจะเป็นแกลบเผาและวัสดุต่างๆที่พูดมาถ้ามีให้นำมาใช้ให้นำมาผสมแล้วก็คลุกเคล้านะครับให้เข้ากัน แค่นี้นะครับนำไปปลูกพืชเนี่ยอาที่ว่าเอ่ยมาขั้นต้นนะครับรวมถึงพืชโอ้โหได้ทุกชนิดแหละพูดถึงนะฮะได้หมดเลยนะครับ โอเคนี่เห็นไหมแป๊บเดียวนะครับรวมไปถึงถ้าเราปรุงดินดีแล้วนะครับเราจะนำไปเพาะนะครับพวกต้นผักชีอะไรเงี้ยปลูกไว้ในกระแบบ <laughs> อันนี้ไม่ใช่กระถางแล้วแหละเป็นแก้วมาม่าอะไรมันทำได้หมดเลยนะพี่น้องนะแค่คุณเอาดินเซตเนี้ยไปครับพี่น้อง ทำตามแค่นี้เอง เนี่ยแบบนี้ก็ได้อันนี้เป็น แรดิสนะครับที่ผมหยอดเมล็ดไว้3เมล็ดนะครับก็ขึ้นเนี่ยก็เจริญเติบโตเนี่ยกำลังออกหัวแล้วเนี่ยเห็นไหม รวมไปถึง ปลูกในแก้วแบบนี้ก็ได้นะครับ ไม่ได้ยากให้เป็นตัวอย่างหลายๆตัวอย่างเนาะส่วนตัวนี้นะครับก็คุณเนี่ยเด็ดกิ่งชำมาแบบเมื่อสักครู่นะครับจะชำในถุงพลาสติกแบบนี้ก็ได้เห็นไหมคือคุณไม่ต้องมีข้ออ้างเลยนะครับมันทำได้หมดคุณเอาดินเซตนี้ไปที่ผมแนะนำไปเนี่ยนะฮะถ้าปุ๋ยคอกนะครับยังร้อนอยู่ไม่เย็นเหมือนของผมก็พักทิ้งไว้สัก10วัน20วันเนี่ยคุณก็นำมาใช้มันขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับอันนี้มันเย็นหมดแล้วไงอันนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหม ข้างล่างยังไม่เข้าเนาะผมก็โอเคประมาณนี้โอเคแต่วันนี้จะทำให้แบบ ดูสวยๆหน่อยฮะจะทำใส่ตัวนี้นะครับวิธีการก็ง่ายๆ ฝังดินไป กดๆนะครับจะเหมาะสำหรับนำไปชำตั้งต้นนะครับแต่ว่าไม่เป็นไร ทำให้สวยๆงามๆสำหรับคนที่ชอบปลูกพืชให้มันแบบงามๆเพราะกระแสต้นช่วงนี้ฮะทุกวันนี้นะพวกไม้ด่างพวกบอนสีอะไรเงี้ยมีราคาปลูกพืชแบบชโลมหัวใจนะครับเพราะว่าหลายคนว่างอยู่บ้านเนาะไม่ได้ค่อยออกไปไหน เนี่ยก็แค่นี้เองนะครับเสร็จแล้ว เนี่ยน่ารักดีนะครับสวยด้วยเห็นไหม เนี่ยหรือว่ากระถางเล็กๆแบบนี้นำไปปลูกพวกผักชีไว้กินนะครับต้นเล็กๆเนี่ยมันก็ได้ ถ้าคุณเอาดินเซนี้ไปแต่ถ้าคุณต้องการมันสวยมันใหญ่นะครับคุณก็ ทำแบบว่ากระถางที่ใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองครับทีนี้นะครับก็วิธีการดูแลผมจะใช้น้ำหมักชีวภาพนะครับเป็นน้ำหมักปลาทะเลเนี่ย ประมาณก้นแก้วเนาะแล้วก็เทลงไปประมาณนี้ นะครับแล้วก็ให้มันคลุกเคล้าแบบเขย่าเขย่านิดนึงนะหรือว่าใช้ไม้กวนนะครับแล้วก็ลดตรงโคนต้นแบบนี้ แบบนี้นะฮะ แต่ถ้าใช้ทางใบอะครับให้พี่น้อง เรียกว่า ลดปริมาณลงประมาณ1ช้อนโต๊ะต่อน้ำ1ลิตรแล้วก็ใส่ฟอกกี้ฉีดพ่นได้ตอนนี้เราต้องการเร่งให้เขาเจริญเติบโตใบสวยๆนะฮะแล้วก็ใส่ไป เนี่ยเหลือเท่านั้นเราก็ลดอย่างอื่นได้นะครับ ปื๊บปื๊บ นะฮะพี่น้อง อันนี้ต้นหญ้าหวานก็โอ้โหสวยมากเลยนะครับ เนี่ยได้หมดแล้วนะครับเสร็จแล้ว วิธีการก็มีแค่นี้นะครับ ไม่ได้ยากเลยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจแล้วก็แชร์คลิปนี้ให้หลายๆบ้านนะฮะสามารถปลูกพืชตัวอย่างที่ผมนำมานะครับแบบที่เรียกว่าควรมีติดบ้านอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ